สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องครับ ตอนนี้สดๆเราอยู่บ้าน ตาโมมครับ อำเภอสังขะเนาะ จังหวัด สุรินทร์นะครับ มื้อนี้คือเป็นมื้อไหว้พระประจำสัปดาห์ครับ หนึ่งสัปดาห์เราต้องไหว้พระหนึ่งครั้ง คือวันพฤหัสแต่เมื่อวานนี้ อุ๋งอิ๋งพ่อโจบ่อยู่ก็เลยเลื่อนมาเป็นมื้อนี้ครับ
ฝั่งนี้มันหนาดำดิ มันย้อนแสง
ฮะ
ฝั่งนี้มันหนาดำมันย้อน
เหรอดำบ่เป็นหยังดอก
ใช่ไหมครับครูดำไหมครับ นิดนึงสั่นเยอะ
<laughs> มา เอาคือนี่คือขาวแท้พุ่นน่ะ สวย อันนี้นางสนมผมนะครับนี่
โทรมาแล้วแม่ไอทีอยากได้ชุดใหม่
บอกรอใจเย็นๆเดี๋ยวคุยจะเข้าไปตัดอยู่บ้าง
กระดอกกันอยากเลย
กันไซอุ๋งอิง ครับ พี่ช้าง เอาไหม
โอ้ยเนาะ ที่ยาแผลใส่แบบอื่น
ว้ายเสียเอิ้นฮักอ่ะ
ไอ้ซุปใส่หัว
อ่าฟังฟังทุกคนฟังฟัง
ศิลปินเนี่ยเวลาถึงฉากตัวเองหมดแล้วไปไปวาง
เดี๋ยวให้ปูอีเหมือนเดิม
ทุกคนนะครับเปลี่ยนฉากไปลงมาด้วยบอกว่าคนหนังมาจากก็ตีสาม ไม่อยู่หันหกตัวเลย มาทุกมือเลย นะครับนี่จะมาจากที่พ่อเห็นเนี่ย เออคนที่ออกฉากต่อไปคนที่ไม่ทำงานอยู่ว่า ไม่ต้องเอาไว้เลย
แผนกระบบนะครับไหว้พระนะครับ พระเอกฮอต สุดหล่อ แห่งสาวน้อยลำเพลินโชว์
เกิดบักคักเลย
เหตุผมเป็นวันแท้
ฮักก็ลงมาตาอัน ลำถวายมาหันนี่ครับขึ้นไปลำถวาย
พ่อใหญ่วงกับสิไปอยู่น้ำเพลินอยู่ เพราะตะกี้อยู่น้ำกันเด้
บ่แท้บ่แท้บ่บ่แท้บ่เอาจักโชว์บ่ไปจักโชว์
โชว์นึง
เออ
ล็อกเลยยัง
คลิปใดคลิปใดก็อีฝากมืออื่นที่เราละครับ นางอื่นทางนางเอกหน่อยครับ
อย่าลืมนะครับพี่น้องเขาไปแช่เขาไปเที่ยวซอยกันนะครับ
ครับสามโมงเช้า
คือเก่าคือเดิม
ขออนุญาตไหว้พระก่อนเสร็จสับเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ไหว้พระยกพ่อยอครูครับ เป็นกิจกรรมประจำวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงทุกวันพฤหัสนะครับ
มาดับเช็คให้ดีได้เจ๊ควันเมื่อก้อนนี่ตกบนโซโบจนแกงเลย
เออบอกให้ตกดูดูดิบอกให้หน่อยหน่อยหน่อย
น้อยน้อย
เช็คดีๆมัดดีๆเช็ควันแก้ไขดีๆ
เพื่อเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจครับของ
แล้วก็กฐินเด้อพอดีทำบุญครับกฐินอยู่มันนุ่นแก้วเฮานี่แม่ปักไว้อยู่นี่แล้ว
หนึ่งวันสามล้านวิวเดี๋ยวมีของขวัญให้
พอดีใส่ตังค์ศรัทธาเด้อ
หนึ่งวันสามล้านวิวเดี๋ยวมีของขวัญ
มีคือกันคันหนึ่งวันสามล้านวิว
จะมีของขวัญให้ลูกสาว
แมน
ถ้าหนึ่งวันสามล้านวิว
อุ้ยสิหอดบ่ล่ะ
ถ้าหนึ่งวันสามล้านวิวมีของขวัญให้ลูกสาว
อุ้ยเคยล่ะคือหลาย
แมน
พ่อก็ให้คันได้สามล้านวิว
ซอยกันแซ่
แมน
ผู้ใดอันไปเล่น เอ็ม วี ผู้ใดไปเล่น เอ็ม วี อัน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 
พอนุ่นกับเจียวให้
ว่าที่เพลงอันร้อยล้านวิวมาเมืองงูแจกทิปไว้หน่อยผู้ไปเล่น เอ็ม วี แม่ผู้ใด
โอ้ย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 เฮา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 
ยืนนึงมาเขายืนมาไว้
อยากเฝ้าเลยบัดนี้
ติดแจกทิป ว่าที่เพลงร้อยล้านวิวเนี่ย
สวัสดีครับ
ผู้ใดไปเล่น
ไปก่อนเลยบัดนี้ พ่อละเข้าเที่ยว
เอามาหันจุ่มเนี่ย
เออ
ก่อนมูเลยได้เล่นน้ำมูอยู่ติเอาได้เล่นน้ำมูอยู่ตินี่
ห้ามดินี่ห้าม
ห้ามติ ฮะ
เอาไรสัก
วันนี้ว่าเขาไล่ฉากมันมาหันแล้วโอ้พ่อมาหันจมเนี่ยพ่อท่านไอ้ติ๊บเนี่ยตอนพ่อท่านไปพามันพ่ออุ้ยหนูได้เล่นเอากันแล้วน้ำพี่น้ำเพชรแล้วพี่น้ำเพชรได้แหละจัดคิวไหมพี่น้ำเพชรหนูได้เล่นฉากเดียวแต่ฉันมันก็จมมาปวดหัวเฝ้าอยู่เมื่อนั้นบัดพ่อที่พ่อที่แจกเงินไหมวะพ่อพ่อที่แจกเงินไหมป้ายางออกมาแบบว่า
ทันนี้ฮอต ยี่สิบห้าคนแม่
ลาลาบอกพื้นแม่อยู่แม่อยู่น้ำบ่ทอลูก อย่ามา วันนี้ราศีแห้งเด้อ
ผู้ใดมีแบ่งพันหมื่นหนึ่งไหม แบ่งร้อยหมื่นหนึ่งแบ่งร้อยหมื่นหนึ่งเปียวเอาเปียวน้ำเมีย
เอาเอายูทูบออกออกสักผ้าออกไป
ผ้าหน่อยจ้า
ดูแหลมด้วยออกไป ยูแหลมก็ต้องออก ไปลูกโอยไป เอาไปให้คุณละมือรถเปียงคาไทยแหม
เออเพลงตั้งร้อยล้านวิวตี
ร้อยล้านวิวพุ่น
ไปเอามาอย่างว่า
ตั้งหลายจะได้พูละหมื่นเนาะ
ปวดหัวเลยพ่อโจ
ครับพรุ่งนี้เช้าเก้าโมงนะครับแม่มหรือบอกแม่บักคาโลอายุเอาอีแม่อายุบักคาโลมาหัน
รีบแล้วพี่น้องรีบแล้ว
เอาราคาตัว
เก้าโมงเช้าเด้อมือทุกคนเลยขอทุกคนแชร์นะครับเพลงนะครับ เอิญฮักนางเอกน้อยสมาชิกทุกคนเน่าแชร์นะครับจะได้ปังปังจะได้จะได้ดังดังเราจะได้มีงานทำเยอะๆเยอะๆปังปังดังๆกันทุกคน วันที่วันที่ สิบแปดกับวันที่ ยี่สิบ
มีคนไปเอาอยู่ไม่ใช่เหรอปุ๊ไอ้นั่นหมอนอิงไปเอาอยู่
ข้างยางเลย
มือหน่อยๆมาเกี่ยวเอาดีดีมือหน่อย
อีกเมื่อกี้ชั่วโมงแล้วครับพี่น้องครับ ขอคนกำลังใจคนละแชร์นะครับ
หลายแต่เอามา
เดินทางมาอีกหน่อย
ยูทูบเบอร์อะไรนะ
เพื่อนเก้าโมงเช้าเก้าโมงเช้าครับ แล้วก็ฝากไว้น้ำขายบัตรวันที่ สิบแปด เนาะละมือเอาละมือ
เอาแปะลิงให้ซุ
มีคนเขากูมาให้ลอยคนอยู่
เอาแปะให้สุคลิปได้หรอ
แปะแปะบ่พี่พาแปะคลิป
แปะครับ
ฮะ
ลิงลิงลิง
แปะลิง
แปะบ่
แปะบ่แล้ว
เข้าใจนะ เข้าใจนะ
บอกให้เข้าใจเนี่ย บอกให้ใครใครเจ้า
เข้าใจเข้าใจนะใครเจ้าเด้อ มันสิโหได้นี่ ปฏิเสธว่าได้ได้โหได้นี่ ตัวตั้งตัวตีได้เนี่ย
หมอพามนี่แหละที่
พามพอพาม
หมอพามเนี่ย
โอ้ยสันมือหนุ่ยพอพามนี่เรียบร้อยให้เป็นนุ่นไปเป็นพามก็บ่คือเด้
บ่คือแล้ว
ให้บางงอไปเป็นพามนี่ก็บ่ได้อีก
บ่ได้
บ่เท่าพอ
แม่นบ่แม่น
บ่เท่าพอเนี่ย
ไอ้เก๋ไปใส่มา
โอ้ยช่างประจำค่ายเพียงคอย
เออ
อ่ะชื่อช่างชื่ออะไรครับร้านร้าน
หลอกลวงเมคอัพค่ะ
ร้านนี้ชื่ออะไรร้านอะไรคะร้าน
ร้านอะไรคะ คุณโน้ตแฮร์ไม่แคร์หนังศีรษะ
มวนมวนครับโอ้ยมือนี่เป็นแต่ละมวนอากาศมันได้ไหมบรรยากาศมันมวนไปได้เว้นไปไหม เนาะ
ได้หน่อยแต่ไปพันหมักหลาย
ที่บ่ได้ผู้ละหาชีพติดบ่ได้ดีโปรดักชั่นพันล้านนะ เขาทายแต่เช้าจนฮอดแรงหมดเลย รอดล่มรอดตายคนนี้บ่ได้เด้
คือสวัสดิ์อย่าง
มื้อนึงกับบ่พอที่ขาโตเขา
เรื่องลอยหลานคือใส่บ่ทันได้ปล่อยอยู่นี่ก็ได้ เออ ทำถึงเลขแล้วทำถึงเลข
ล้านแหม่
ถึงเลขว่าว่าถ้าได้เงินเขาแต่ว่าเจ้าของมากินก้อนนะเอามากินก้อนเลี้ยงกันก้อนมาแม่นี่ แต่ว่าเอออันนี้ได้เท่าได้ก็ดีเวลาฮอดมือว่าแต่ว่าที่ยี่สิบสี่ มืออื่นเนี่ย
หันสมมุติได้
โอ้ยนี่ก็ได้ นับนับนับ
หันสมมุติได้
อันนี้ผู้ใต้เทียนนะได้ดิ
มือแรกถ้าบนว่าได้ล้านวิวได้แจกอีกเด้
ได้ผู้ใดไปแน่มื้อนั้นมา
เอาเดี๋ยวมันบ่มีผู้นี้บ่ได้ไปเด้นี่
ชอบชอบชอบขอบคุณ
ถ้าบ่มีอังเปานี่นักแสดงมาครบเด้
เอ็กต้าเอ็กต้า ทีมมีไหม
นี่ตัว
เอ็กต้าเอ็กต้า จ่ายตามความบอก
โอ้ปูปลากระมี ปลากระมีเนี่ยปลากระมีเนี่ยมือนั่น
มีแต่ยูทูบเบอร์นี่มีคลิปเดียวผู้เดียวเนี่ยเอาผู้เดียวเลย
เออแข่งกับมู
โอ้ยยูทูบเบอร์ไปทั้งในคลิปอีกแม่ทั้งในคลิปทั้งใน
บังเงาะเด้บังเงาะ
ผู้ใดอีกบังเงาะ
โฟกโฟกเดี๋ยวผู้หนึงโฟก
อ่า
เอาพนักงานขับรถมาเลยเตะ พนักงานขับรถ
จะเข้ารถเอาไว้ที่ไหนผู้ได้อีกเบิดไป
เอาอัน
โอ้เดี๋ยวบอกว่า
ไอ้เก๋ ครับก็เลย
โอ้นางเอกพี่แม่
นางเอกนางเอกอุ้งยิงพี่อมแอม พี่อมแอมอยู่นี่
เอาแอมอร่อยเดียวพอ
เล่นได้สองเล่นเพราะว่าเล่นในเครื่องฉากไหมโอ้ยปวดหัวพ่อเอาเดี๋ยวอยากกลับบ้าน
เทียน
ปกติปกติอันศิลปินนะเขาสิบ่เขาฉากให้ได้ทำไม เดี๋ยวบางลูกเพชรสหรัฐเล่นเต้นเศร้าจนเขา
ช็อก เปิดป้าพูดไม่น่าเชื่อเลย
โอ้อันนี้ค่าน้ำตาโอ้บนไห้คือครับโอ้
โอ้เป็นตะสงโตนตัว
นางเอกนางเอก
นี่ตัวนี่ตัว
เพิ่นเราบอกเพิ่นเราบอกมีเท่านี้
โอ้ผู้ใดว่า ไอ้เก๋ หมอนอิงเดผู้หนึ่ง
ไปเขาอ่ะเขามาเป็นครูแล้วเขาอ่ะเทละสองกูแล้วเนาะ
พี่บอก
มีแล้วเนาะเข้าสองกูแล้วเนาะ
เอกตาเอกตา
เออ
พี่นางพี่นางกับไอ้
อันนี้
พี่นางกับไอ้
เอามาเมียเอามาเมียเออเอามาพี่เออมันค่อยถือ โอ้ปราบนาดแม่
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไปยืนอยู่บน
เพลงนั่นเสือฟังเดี๋ยว เพลงนั่นไอ้เพชรกับลุงหม่ำแจกปลาร้าหมื่นขวดด้วยครับ
โอ้
อันนั้นปลาร้าหม่ำปลาร้าแซ่บปากแดงที่แจกจักขวดครับ
จะขวดดีครับจะขวดดีครับ
ยัดน้อยนะเขาสิบขวดไปเลย
โอ้ย
ปลาร้าแซ่บปากแดงครับก็ว่าเลี้ยงตัวเหล้าไปแล้วแจกซะเลี้ยงตัวเหล้า
โอ้ยแต่ใครแน่สักคนเดียว
บ่อันนั้นเพิ่นทุนสูง ผู้ใดอยากได้ปลาร้าแซ่บปากแดงครับอุดหนุนได้ครับครับปลาหน้าตอนนี้พี่ลำพันธ์
เบอร์โทร
ศูนย์แปดหนึ่งสี่สี่หกห้าแปดศูนย์แปด
ปวดอ่ะกันได้ขายยางไว้เลยเบอร์โทร
ปานัดบอกว่าได้บอกหลังไม้ว่าได้เข้าบ้านว่าได้เด้ ที่สุหาว่าได้เด้ เจ้าของบริษัท ปานัดว่าได้มีอำนาจที่สิตัดสินใจเด้ปลาปากแดง
เอาแล้วครับบอสโจเจอศิลปินดังมาทวงค่าตัวแล้วครับ
นี่ไหมว่าคุย ตาผมเชื่อไปดิ เออเยี่ยมนี้แล้ว
เอาโจลืมแหละละบอก
เออว่า ลืมลาแล้วลืมลาแล้ว ลาเมื่อไหร่
ได้ไป
เออเมื่อไหร่
คันบ่ได้อีเดี๋ยวพ่อปั่นพ่อได้อยู่สองร้อย
ได้ได้หลายๆปันน้องต่อยเลย
เขาเนี่ยแห่ให้ต้นกล้วยแล้วเขาพักขวัญ
เอาไปดิเอาไปดิ เครื่องอันนี้ ความหัวความหา หัวจะ
เอาไปยืนไปเอาน้องมาหยุดแล้วล่าสุด
จับดึกเขาขาดได้
เดี๋ยวไปรวบเออหน่อยมา
เออห้องไว้ๆเลยพุ่นน่ะช่างไหม
เอาไปปนแล้วก็หยุดได้ไม่ดี
สองพันสามร้อย
เบิดไป
ทันเบิดดี
เบิดไป
นี่เด้
ไปอยู่บ่มันน่ะเขาช้างอยู่บ่โอ้
เอา
โอ้ปะเนี่ย
ตายตายตายโอ้ดาราใหญ่เด้คือบ่ได้เด้ดาราใหญ่เด้
สิแม่
โอ้ดาราใหญ่เด้
แม่นางเอกแม่
จิวสักเด้โอ้แจกกันโอ้แม่แม่แม่นางเอกเด้
แม่นางเอก
แม่นางเอกโอ้
เมื่อใดที่ท้ายอีกแล้วแม่นบ่แม่
ยังวะ คนท่านว่าคิ้วจงความเนี่ยยังวะ
เครียดแล้ว ไปเดียวก็ไม่ได้ที่ลูก ว่ามันจะได้ตัวไหน
เขียนเลยบ่เนี่ย
ตอนนี้แล้ว เออมือหน่อยๆดิ๊ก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 
เอา
โอ้ย
นะก็ได้หลายแท้
หลายกูมู
ได้หลายแท้คือสีบ่คือหมู สีคือบ่คือ
โอ้ยเป็นนางเอานั่นอยู่ในผ้าเขาผ้าหวนซื้อไหม โอ้ยหากินง่ายโพดพวกไอ้สองพันคือคือไอ้บัดนี้คือไอ้น้อยไอ้ไรก่อน
หน่อยเจียว
เป็นนางเอานั่นอยู่ในผ้าขวนไหม นั่นแล้ว
อีกจักร้อยสองร้อยก็ได้ค่ะ
อีกร้อยสองร้อยก็ได้
ค่ายัง
อันนี้ค่ายังนี่ลูก
เดี๋ยว อีกสองร้อย
เออแล้วจ้าท่านบ่เดี๋ยว อันสองพันเพิ่นบ่ค่อยมักปานใดได้แต่สองร้อยพอดี
อยู่ได้แล้ว
เพิ่นว่า
เอาไปซื้อกล้องผมอยู่หนางานเด้อป่ะน่ะ ผู้คนมัน
เขากุ้มครับพี่น้องครับ เขากุ้มเขากุ้ม
เก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาท
มาลุ้นกันผู้ใดสิลงไหนก่อนกันค่ะมื้อนี้
ยามมื้อเช้าปล่อยเพลงยามมื้อแลงฟังลำออนไลน์
โมนอนเลย ผมคิดว่ามื้อนี้ผมสิบ่นอนครับฮอดเก้าโมงเช้าโอ้ยแล้วก็ บ่ายโมงนี่พอกันอยู่ศรีสะเกษเด้ศูนย์โตโยต้า
ศูนย์โตโยต้ารับเชิญพ่อลูกนะครับ
แมนแมนแมน
ปกติพ่อก็เชียวเงาเงา
แมนแมนฝากไว้นะครับหรือเขากุ้มด้วยครับ เขากุ้มมาต่อวันหนึ่งร้อยเก้าบาท แล้วก็หรือสามมือสองร้อยเก้าสิบบาท หรือเหมาไปเลยเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทจากพันสามร้อยสี่สิบแปดบาท ซื้อที่เดียวรถขอบคุณทุกกำลังใจทักไปที่สาวน้อยแฟนแฟนเพจผู้ใดถ่ายคลิปกับแปะถ่ายคลิปให้น้ำ
ครับผม
เอาฝากพี่น้องท้ายคลิปครับ
ท้ายคลิปนี้ครับ ฝากไปถึงบรรดาแฟนๆสาวน้อยเพชรบันแพง เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบันแพงครับ กับลำเพลินออนไลน์ช่วงลอยกระทงลำเพลินเจริญใจครับ จากวันที่
สิบแปดถึงวันที่ยี่สิบเก้าค่ะ
สิบสอง มือรวดเลยครับ สิบสอง มือผ่านงานปิดท่องฝังลูกนิมิตครับ นี่ก็คือลำเพลินออนไลน์ครับศิลปินรับเชิญบนเวทีสาวน้อยเพชรครับกสิมีศิลปินจากแกรมมี่โกลด์ครับ คุณลำยองหนองหินฮาว แล้วก็คุณดอกอ้อทุ่งทองแกรมมี่โกลด์แล้วก็คุณพชิหนองหินฮาว แล้วก็นะครับน้องบาสปัทมนันท์แล้วก็ไอแม่นมณีวันครับ ศิลปินห้าคนครับ พี่น้องครับ เริ่มตั้งแต่วันที่ สิบแปด ถึงวันที่ ยี่สิบเก้า ครับ เงื่อนไขเดิมบัญชีเดิม ทักไปซื้อบัตรได้ที่ครับเนี่ย สาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนเพจเงื่อนไขเดิมบัญชีเดิมเด้อพี่น้องเด้อครับมวนแท้แน่นอนกับเพลงใหม่อุ๋งอิ๋งพร้อมครับผลงานเพลง
โชว์ใหม่ของลาค่ะกับผลงานเพลงเอิญฮักนางเอกหน่อยค่ะปรับสคริปต์ใหม่พี่น้อง
ครับเพลงไปวันที่สิบแปดเก้าโมงเช้าครับแล้วก็มือออนไลน์กับวันที่สิบแปดเริ่มมือแรกเลยครับแล้วก็ว่าสิเป็นเพลงนุ่มโจครับยืนหนึ่งแม่นเขายืนเมาแม่นอายครับวันที่ยี่สิบสี่เก้าโมงเช้าครับแต่ว่าพี่น้องเขากุ้มไปว่ามือนั้นสีร้องเพลงใหม่โชว์ใหม่เริ่มตั้งแต่วันที่สิบแปดถึงวันที่ยี่สิบเก้าศิลปินห้าคนพี่น้องครับรีบซื้อบัตรจองตั๋วได้เลยเขากลุ่มได้เลยขอแรงสนับสนุนจากพ่อพ่อแม่แม่
ค่ะลากาขอฝากพ่อพ่อแม่แม่ติดตามผลงานเพลงใหม่หลานในเด้อจ้าลากาอย่าลืมเขากลุ่มค่ะ พี่น้องวันที่ สิบแปด ถึงวันที่ ยี่สิบเก้า นะคะ สิบสอง วันค่ะ ศิลปินมากมายเนาะค่ะเนาะกับบัตรราคา
จาก หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบแปด บาทเหลือ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทครับ คือผมอยากสนับสนุนให้พี่น้องเขากลุ่มปิดด้วยกันเหมาไปเลยครับเหมาเหมาสุดคุ้มครับแล้วก็หลายคนถามมาว่ามีมือต่อมือป่ะครับมีลิงแบบเคยซื้อแบบว่าสามมือต่อลิงหนึ่งมีครับวันต่อวันก็คือหนึ่งร้อยเก้าบาทเพราะเรามีโชว์ใหม่แล้วก็ศิลปินรับเชิญแล้วก็ครับมือต่อมือคือหนึ่งร้อยเก้าบาทแล้วก็ มือไอ้หนึ่งลิงสามมือครับสามมือก็จะมีศิลปิน แต่ละสามวันหรือแต่ละหนึ่งลิงนะครับอ่าก็จะมีศิลปินนะครับ ฉะนั้นคือสามมือในหนึ่งลิงในราคาสองร้อยเก้าสิบบาทครับสองร้อยเก้าสิบบาทแต่ว่าสันมือต่อมือหนึ่งร้อยเก้าบาทแต่ว่าเหมาไปเลยครับสุดคุ้มจากหนึ่งร้อยเอ้ยจาก หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบแปด บาทเหลือเพียงเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาททักไปที่สาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนเพจแอดมินรอครับไปแล้วครับสวัสดีดันสวัสดีครับพอกันในกลุ่มปิดครับ